กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม 2564 วันนี้อาจจะเป็นความหวังของใครหลายๆคนและจะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นอีกหลายๆคนก็ขอให้คุณผู้ชมเป็นผู้โชคดีในกลุ่มเหล่านั้นนะครับเรามาดูจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ย 9,692 คนคุณวันนี้ถามว่าทะลุหมื่นหรือยังผมบอกได้เลยว่าณความเป็นจริงมันทะลุไปแล้วหมื่นนึงเนี่ยเพราะว่าการตรวจเชิงรุกหรือเชิงรับมันไม่สอดคล้องกับจำนวนผู้ป่วย นะผู้ป่วยบางคนเนี่ยยังมีอาการและไม่ได้รับการตรวจก็มีไม่มีอาการแต่มีเชื้อก็ไม่ได้ตรวจก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขตรงเนี้ย มันไม่ใช่ตัวเลขจริงในเรือนจำวันนี้ก็หนักหน่อยนะฮะ615 คน ปกติเราจะเห็นเรือนจำที่ผ่านมาวันละ100 200 60 70แต่ณวันนี้กระโดดขึ้นมาเป็น615 คนส่วนที่ต้องกังวลจริงๆเนี่ยก็คือผู้ป่วยที่อยู่ด้านนอกผู้ติดเชื้อรายใหม่ 9,000 กับ77 ท่านก็ถือว่าสูงเราเป็นอย่างนี้มาหลายๆวันและร่วม10 วันได้แล้วนะในจำนวนผู้ติดเชื้อ 8,000 9,000 8,000 9,000 เนี่ย เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งถ้ามันเป็นอย่างนี้เดือนหนึ่งเราจะมีผู้ป่วยไม่ต่ำกว่า 300,000 คนต่อเดือน เพราะคุณอย่าลืมนะหนึ่งในผู้ป่วยหลักหลายๆพันต่อวันจะมีผู้ป่วยอาการหนักผู้ป่วย ICU ผู้ป่วยใส่ท่ออีกต่างหาก นี่คือสิ่งที่น่ากังวลอย่างเช่นผู้เสียชีวิตวันนี้67 ท่านก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าพูดถึงทางรอดเดียวที่เราจะมีณวันนี้คือวัคซีน แต่บ้านเราก็ยังจะดันทุรังที่จะใช้วัคซีนชิโนแวคต่อไปในขณะที่บ้านอื่นเมืองอื่นเขาเริ่มถอยแล้วเขาเริ่มถอยจากชิโนแวคแล้วอย่างเช่นมาเลเซียเนี่ยเมื่อวานมีผู้ติดเชื้อถึง 13,215 คน นะและก็เป็น new high ด้วยเสียชีวิต110 ท่าน 3 วันติดต่อกัน อินโดนีเซียก็อ่วมเปรูชิลีอ่วมหมดทุกประเทศที่ใช้ชิโนแวค เราต้องมองนะต้องมองภาพรวมๆนะรัฐบาลจ๋าคุณต้องมองนะว่าบ้านอื่นเมืองอื่นเขาใช้แล้วมันเกิดผลเสียอะไรยังไงบ้าง คือไม่ใช่จะดันทุรังเมื่อวานนี้ก็มีผลวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลเขาออกมาแล้วว่าชิโนแวคมันไม่สามารถที่จะต่อสู้ต่อกรกับเดลต้าอัลฟาเบต้าได้สักตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นอยากให้คำนึงดีๆคิดดีๆทบทวนใหม่นะฮะเรื่องของวัคซีนชิโนแวคฝากด้วยขอบคุณครับ